บริษัท คอมโพสท์ ยูอิ จำกัด ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2548 โดยขยายฐานการผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ทำธุรกิจปุ๋ยอินทรีย์และสารส่งเสริมการเจริญเติบโต มีโรงงานผลิตทั้งหมด 3 แห่ง ในประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ที่จังหวัดคุมาโมโตะ ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตั้งอยู่แขวงบ่อแก้ว และในประเทศไทยตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย วัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่ มูลค้างคาวที่สัมปทานมาจากประเทศลาว ฮิวมัส เศษซากพืช มูลสัตว์ มีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากสหพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติ หรือที่เรียกว่า IFOAM และได้รับมาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงจากกรมพัฒนาที่ดินและกรมวิชาการเกษตร มีกำลังการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปีละ 30,000 ตัน สินค้าที่ผลิตได้แก่ ปุ๋ยอินทรีย์ค้างคาวซากุระชนิดผง ปุ๋ยอินทรีย์ค้างคาวซากุระชนิดเม็ด อะมิโนเปปไทด์ซากุระเขียว อะมิโนเปปไทด์ซากุระแดง ซากุระฮิวเมต และมูลค้างคาว 100% บริษัท คอมโพสท์ ยูอิ จำกัด ประเทศไทย